สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ KruAnn ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กับการทำชิ้นงานเรียงร้อยคำสรรสร้างเรื่องเล่าผ่านคลิป ซึ่งในวันนี้จะเป็นการนำเอาความรู้ทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มา มาใช้ในการทำชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนและกระบวนการในการทำชิ้นงานจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำชิ้นงานจะต้องรู้จุดประสงค์ในการทำชิ้นงานนี้ก่อนค่ะ ซึ่งจุดประสงค์นี้ KruAnn นำมาจากตัวชี้วัดภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ข้อที่ หนึ่ง นักเรียนสามารถคิดและเขียนคำตามประเภทของคำที่กำหนดให้ได้ สอง นักเรียนสามารถนำคำมาเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ สาม นักเรียนสามารถระบุข้อคิดที่ได้จากการเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ สี่ นักเรียนเขียนเรื่องด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและมีมารยาทในการเขียน ห้า นักเรียนสามารถเล่าเรื่องที่ตนเองเขียนได้และมีมารยาทในการพูดโดยบันทึกเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ทั้งหมดนี้คือจุดประสงค์และตัวชี้วัดที่ KruAnn นำมาใช้ในการประเมินการทำชิ้นงานนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำชิ้นงานนี้มีด้วยกันทั้งหมด หก ขั้นตอนค่ะ เราไปเริ่มเรียนรู้ขั้นตอนแรกกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ศึกษาจุดประสงค์ในการทำชิ้นงาน ซึ่งนักเรียนสามารถอ่านจุดประสงค์ในการทำชิ้นงานนี้ได้จากกระดาษชิ้นงานที่ KruAnn กำหนดให้นะคะ ขั้นตอนที่ สอง ศึกษาเกณฑ์การประเมินและการให้คะแนนการทำชิ้นงาน โดยนักเรียนสามารถอ่านเกณฑ์การประเมินการให้คะแนนนี้จากในชิ้นงานกระดาษที่ KruAnn กำหนดให้ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปศึกษาอีกครั้งก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่ สาม คิดและเขียนคำ เก้า คำตามประเภทของคำที่กำหนดให้ โดยที่ KruAnn ได้กำหนดหัวข้อคำเอาไว้ในกระดาษชิ้นงานนะคะ ซึ่งนักเรียนคิดได้แล้ว ให้เขียนคำนั้นๆลงไปในกระดาษชิ้นงานได้เลยค่ะ แต่เอ๊ะ หากมีนักเรียนคนใดที่ต้องการทบทวนคำทั้ง เก้า คำนี้ก่อนที่จะลงมือทำชิ้นงาน สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปในช่องทางของ YouTube และเข้าไปเรียนรู้และทบทวนคำทั้ง เก้า คำนี้ก่อนได้นะคะ แต่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe KruAnn ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ให้นักเรียนนำคำอย่างน้อย หก คำจากที่นักเรียนคิดได้มาทั้งหมด เก้า คำ นำมาเขียนเรื่องตามจินตนาการลงในกระดาษชิ้นงานที่ KruAnn กำหนดมาให้นะคะ ยิ่งนักเรียนสามารถใช้คำในการเขียนเรื่องได้มากเท่าไหร่ นักเรียนจะยิ่งได้คะแนนเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะคะ KruAnn ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตรงและเป็นไปตามเกณฑ์ประเมินที่ KruAnn ตั้งไว้ นั่นก็คือ นักเรียนจะต้องเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด สอง ตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับเรื่องที่ตนเองเขียน สาม ระบุข้อคิดให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และ สี่ วาดภาพประกอบและระบายสีให้สวยงามค่ะ สำหรับองค์ประกอบในการเขียนเรื่องตามจินตนาการนั้นควรมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวละครต้องไม่มากจนเกินไปค่ะ สอง สถานที่ สาม เหตุการณ์หรือเนื้อเรื่องต้องมีความสอดคล้องสัมพันธ์กันระหว่างตัวละครสถานที่ และเหตุการณ์นั้นต้องยาวต่อเนื่องไปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ สี่ ข้อคิดหรือคุณธรรม การเขียนเรื่องตามจินตนาการของนักเรียน ควรเขียนในแนวทางที่สร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้อ่าน อ่านและเกิดข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า ภาพประกอบ ควรมีความสวยงามชัดเจน และสัมพันธ์กับเรื่องที่เขียน และหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่หก การตั้งชื่อเรื่อง ในการตั้งชื่อเรื่องนั้นควรตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจ เพื่อให้ผู้อ่านอยากติดตาม แต่ต้องอย่าลืมนะคะ ว่าชื่อเรื่องนั้นจะต้องสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องที่ตนเองเขียนด้วย จึงจะถือว่าเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการที่สมบูรณ์ค่ะ สำหรับวันนี้ KruAnn มีตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างค่ะ ว่าเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ค่ะ คือมีชิ้นงานที่สวยงาม มีภาพวาดที่สีสันสดใส และมีการเขียนเรื่องที่สะอาด ประณีต ชัดเจน โดยที่ KruAnn ตั้งชื่อการเขียนเรื่องของ KruAnn ในครั้งนี้ว่า พลังมหัศจรรย์ช่วยเหลือป่าค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า เล่าเรื่องที่ตนเองเขียน โดยบันทึกเป็นคลิปวิดีโอภายในเวลา หนึ่งถึงสอง นาที ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มบันทึกเป็นคลิปวิดีโอ KruAnn อยากให้นักเรียนแนะนำตนเองโดยการบอกชื่อ ชั้น เลขที่ ต่อจากนั้นจึงค่อยเล่าเรื่องที่ตนเองเขียน โดยใช้น้ำเสียงและท่าทางให้น่าสนใจ บันทึกเป็นคลิปวิดีโอโดยใช้เวลาไม่เกินประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ต่อจากนี้ไป KruAnn จะพาไปดูตัวอย่างคลิปการแนะนำตนเองและการเล่าเรื่องที่ตนเองเขียนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธนาสิริธนดีพันธ์ อยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง เลขที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการที่หนูเป็นคนเขียนขึ้นเองนะคะ โดยหนูใช้ชื่อเรื่องนี้ว่าพลังมหัศจรรย์ช่วยเหลือป่าค่ะ และนี่ก็คือภาพที่หนูวาดขึ้นเองค่ะ สำหรับในเรื่องนี้เกิดขึ้นจากในป่าที่รกร้างและทรุดโทรม สัตว์ทุกตัวต่างโศกเศร้าที่ป่าเจอภัยธรรมชาติพัดถล่ม นกฮูกบัณฑิตแห่งป่านี้จึงคิดหาวิธีช่วยเหลือป่า จึงได้ประกาศรวบรวมสัตว์จิตอาสามาช่วยกันฟื้นฟูป่า เสือ สิงโต ช้าง ลิง และชะนีขอเป็นสัตว์จิตอาสา ส่วนพญาครุฑใช้อิทธิฤทธิ์เสกให้สัตว์ทุกตัวมีพลังงานพิเศษได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เหล่าสัตว์จึงร่วมกันฟื้นฟูป่าอย่างเพลิดเพลิน และได้ป่ากลับคืนมาดังเดิมค่ะ สำหรับข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือความสามัคคีนำมาซึ่งความสำเร็จค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องที่หนูเป็นคนคิดเขียนและก็เล่าเองตามจินตนาการค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและรับฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่หกค่ะ การส่งชิ้นงาน ซึ่งนักเรียนสามารถส่งชิ้นงานได้ถึงสามช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือทางไปรษณีย์ นักเรียนสามารถนำชิ้นงานใส่ซองไปรษณีย์ติดสแตมป์และส่งกลับมาให้ KruAnn ภายในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยเราจะยึดวันประทับตาทางไปรษณีย์เป็นหลักค่ะช่องทางที่สองค่ะ คือช่องทางออนไลน์ นักเรียนสามารถถ่ายภาพชิ้นงานของตนเอง ส่งในไลน์กลุ่มประจำชั้น หรือในไลน์ส่วนตัว KruAnn ก็ได้นะคะ ภายในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกันค่ะ แต่เมื่อนักเรียนสามารถกลับมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ ให้นำชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานจริง กลับมาส่งที่ KruAnn อีกครั้งด้วยนะคะสำหรับช่องทางที่สาม คือการนำส่งชิ้นงานด้วยตนเองค่ะ นักเรียนสามารถส่งชิ้นงานด้วยตนเองได้ที่ห้องประชุม โดยวางไว้ในตะกร้าของระดับชั้นของตนเองนะคะ ภายในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันค่ะสำหรับส่วนสุดท้ายในการส่งชิ้นงานคลิปวิดีโอการเล่าเรื่องตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ สามารถส่งได้สองช่องทางค่ะ ช่องทางที่หนึ่ง ทางไลน์กลุ่มประจำชั้น หรือช่องทางที่สอง ทางไลน์ส่วนตัวของ KruAnn ค่ะ โดยส่งภายในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการรีวิวขั้นตอนและกระบวนการในการทำชิ้นงานเรียงร้อยคำ สรรสร้างเรื่อง เล่าผ่านคลิป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในวิชาภาษาไทย KruAnn หวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างเต็มความสามารถ แล้ว KruAnn จะรออ่านรอชื่นชมผลงานของนักเรียนกันทุกคนเลยนะคะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ